ขนมกับน้ำมาแล้วจ้ะ กินก่อน
อืมขอบคุณจ้า อืมจอย
หืม
เสาร์หน้าอ้ายว่าสิกลับบ้านไปเยี่ยมพ่อกับแม่เด้อ
เอา ได้อ้ายบอกว่าสิพาจอยไปเที่ยวทะเลเด้จำบ่ได้หรอบ่
อืมก็จั่งไปสิ้นเดือน อ้ายขอกลับไปเยี่ยมพ่อกับแม่ก่อน
บ่ฮู้อะอ้ายสัญญากับจอยไว้แล้วพ่อกับแม่อ้ายก็บ่ได้เป็นอิหยังเป็นหยังคือต้องไปเยี่ยมนำ
อืมอืมอืม เสาร์หน้าพาจอยไปเที่ยวทะเลก็ได้
อีหลีบ่
อืม
ไปหาเบิ่งสุดว่ายน้ำไปดีกว่า
ฮัลโหลครับ พ่อ
ฮัลโหลบักหล้า เสาร์นี้สิได้มายามพ่อกับแม่อยู่บ่ลูก
เสาร์หน้านี้บ่ได้กลับบ้านแล้วเด้อครับ
อ๋อ งานหลายบ่ลูก บ่เป็นหยังเด้อพ่อกับแม่สำบายดี ตั้งใจเฮ็ดงานเด้อลูกเด้อ
ครับครับครับ
นี่เด้
อืม มื้อนี้ก็งามดีเดะล่ะ
บ่เขาบ่มัก
เอ้า
บ่เอามันบ่แพง
เอ้า
ไผมา พี่ได้นัดไผไว้บ่
บ่ได้นัดผู้ใดเดะ
เอ้า
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเบิ่งให้ เอ้า พ่อสวัสดีครับ
ไหว้พระลูก
อัน เอ้าพ่อคือมาบ่บอกผมมานั่งก่อนพ่อมานั่งก่อน โอ้ คือมา บ่บอกลูก อันจอย เอาน้ำให้พ่อกินแหน่
นะ อืม ไผใส่ให้มา
อัน พ่อมาฮอดนี่มีอิหยังบ่ครับ
เออ พ่อบ่ได้อยากรบกวนโตดอกเด้อแต่ว่าพ่อหมดทางไปอีหลีลูก
โอ้ยพ่ออย่าเว้าจั่งซั้น มีหยังก็เว้ามาโลด
ลูกหลาตอนนี้แม่โตบ่สำบายนอนโรงบาลมาสองมื้อแล้ว พ่อบ่มีเงินจักบาทเลย พ่อสิให้พ่อหยิบพ่อยืมก่อนแหน่จักหน่อยได้บ่
อิหยังกันพ่อมายืมหยังกันก็ดูดูแท้ พวกหนูก็ต้องกินต้องใช้คือกันพ่อก็ลองไปหากู้ทางอื่นเบิ่ง
เออคันซั้นก็บ่เป็นหยังดอก พ่อรบกวนส่ำนี้ล่ะ พ่อกลับก่อนเด้อ
โอ้พ่อ พ่อครับเดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวนั่งลงครับ คันซั้นผมฝากของไปเยี่ยมแม่ก่อนเด้อพ่อ เดี๋ยวผมมีเวลาผมสิตามไปเยี่ยมอยู่บ้านนะครับ เนาะ
ขอบใจหลายๆเด้อลูกเด้อ
ครับผม คันซั้นเดี๋ยวผมไปส่งพ่อขึ้นรถนะครับ
พี่สิไปส่งเฮ็ดหยังมื้อนี้มันวันหยุดรถก็ติด อีกอย่างพี่ต้องพาจอยไปเสริมสวย พ่อเพิ่นมาเองได้เพิ่นก็ต้องกลับเองได้
บ่เป็นหยังดอกลูก เดี๋ยวพ่อกลับเอง พ่อกลับเองได้อยู่
เดินทางปลอดภัยเด้อครับพ่อ เงินจำนวนสองหมื่นบาทนี้ พ่อกับแม่บ่ต้องคืนผมเด้อครับ พ่อกับแม่ให้ผมมาหลายแล้ว ถึงเวลาที่ผมจะต้องดูแลพ่อกับแม่ และห้ามเว้าคำว่ายืม พ่อกับแม่ทนทุกข์ลำบากเลี้ยงดูลูกจนเติบใหญ่มาฮอดซุมื้อนี้ เงินนี้ถ้าบ่พอ บอกผมได้เลยเด้อครับ อีกอย่าง ผมแค่บ่อยากมีปัญหากันทั้งสองฝ่าย มื้ออื่นนี้ ผมสิเมือบ้านไปยามพ่อกับแม่เด้อครับ
การสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก็คือการตอบแทนบุญคุณของพ่อกับแม่ครับ อย่าลืมตอบแทนพระคุณท่านตราบที่ทุกท่านยังมีเวลาอยู่ ติดตามอีสานสตอรี่ตอนใหม่ๆ ได้ที่ช่อง YouTube อีสานสตอรี่ และติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆ ที่ Facebook Fanpage อีสานสตอรี่สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ